เร่งแก้ปัญหาลำไยการค้าชายแดนและแรงงานค่ะ ที่สวนพฤกษศาสตร์ป่าชายเลนนานาชาติร.9 ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี นายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ พร้อมด้วยนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ นำคณะผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์ ประชุมร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อติดตามสถานการณ์การค้าชายแดน และปัญหาการส่งออกลำไย
ที่ประชุมค่ะได้หารือถึงข้อเสนอจากภาคเอกชนในพื้นที่ เรื่องสถานการณ์การค้าชายแดนไทยกัมพูชา การท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งระหว่างประเทศ การขาดแคลนแรงงานในสวนลำไย และการตรวจพบสารซัลเฟอร์ไดออกไซด์ในลำไยที่ส่งออกไปจีนเกินมาตรฐานค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะกล่าวว่าในสัปดาห์หน้าจะหารือกับเอกอัครราชทูตจีน เพื่อแก้ปัญหาการส่งออกลำไย ขณะเดียวกันได้เร่งระบายผลผลิตภายในประเทศ ภายใต้นโยบาย ไทยทำไทยใช้ ไทยช่วยไทย รวมถึงหาตลาดใหม่ และส่งเสริมการแปรรูปเพิ่มมูลค่า นอกจากนี้จะประสานงานกับกระทรวงที่เกี่ยวข้อง แก้ปัญหาขาดแคลนแรงงานลำไย และจะประสานหน่วยงานด้านการท่องเที่ยว การค้าภายในประเทศ บรรเทาความเดือดร้อนให้ประชาชน โดยย้ำว่าการแก้ปัญหาต้องไม่แบ่งฝ่ายการเมือง ไม่ปล่อยให้ข้าราชการเกียร์ว่างค่ะ
ทางด้านของนายสุชาติชมกลิ่นค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้กล่าวว่าการแก้ปัญหาลำไยต้องร่วมมือทุกภาคส่วน พร้อมทั้งเสนอให้ผลักดันแรงงานชายแดนเข้าสู่ระบบอย่างถูกต้อง และเปิดตลาดใหม่เช่นอินเดีย รวมทั้งเร่งประชาสัมพันธ์ผลไม้ไทยให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะ ยังอยู่ในเรื่องของการ